คุณผู้ชมอยู่ต่างจังหวัดนะไม่ต้องกลัวนะครับว่ารถคันนี้จะถูกย้อมแมวมาผมถ่ายให้ดูทุกจุดขนาดนี้แล้วนะครับ รับประกันศูนย์ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทกรณีที่สมมุติลูกค้าขับขับไปเครื่องพังเกียร์พังเปลี่ยนเครื่อง หนึ่งแสน เปลี่ยนเกียร์ หนึ่งแสน คุณผู้ชมไม่ต้องออกตังค์แม้แต่บาทเดียวนะครับในรุ่นราวคราวเดียวกันใน weight weight เดียวกันเนี่ย นะครับ Mazda ค่อนข้างที่จะได้เปรียบรุ่นอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างหรืออะไรก็แล้วแต่นะคุณผู้ชมผมว่าโอเคเลยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมมี รถสวยๆคันนี้อีกหนึ่งคันนะครับมาให้คุณผู้ชมได้ดู รถคันนี้นะครับผมแจ้งได้ไว้เลยว่าไมล์น้อยที่สุดในตลาดนะคุณผู้ชมแถมรถคันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับรถคันนี้ก็คือ Mazda 2 นะครับ หนึ่งจุดสาม High Connect นั่นเองคุณผู้ชมนะปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเป็นสีน้ำเงินนะคุณผู้ชม แล้วมาดู detail และรายละเอียดของรถคันนี้กันว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับน่าใช้ยังไงและใหม่แค่ไหนนะคุณผู้ชมนะ เห็นว่าอย่างหน้าเลยคุณผู้ชมเจ้า Mazda เนี่ย กระจังหน้าเขาดูสวยงามมากๆนะคุณผู้ชมดูโฉบเฉี่ยวและสปอร์ตมากยิ่งขึ้น นี่นะครับกระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าแบบใหม่นะคุณผู้ชมจะเป็นสีโครเมียมนะครับ ดูความเป็นสปอร์ตและดุดันนะคุณผู้ชม นะครับเดี๋ยวรบกวนตรงนี้นิดนึงผมที่ผมชอบนะคุณผู้ชม detail ของมันเนี่ยตรงนี้เลยครับ มันจะเป็นลายคล้ายๆลาย Kevlar นะคุณผู้ชมสวยงามนะครับให้ดูความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นกระจังหน้าไม่มีริ้วรอยเลยนะครับคุณผู้ชมคันนี้เนื่องจากว่าเป็นรถมือเดียวเท่านั้นเอง เลขไมล์น้อยที่สุดในตลาดนะครับผมกล้าการันตีได้เลยว่าน้อยที่สุดในตลาดราคาจับต้องได้ด้วยนะคุณผู้ชมคันนี้อยู่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไล่ดู detail และรายละเอียดของรถคันนี้ได้เลยครับ ไฟหน้านะครับ ได้ในโคมไฟนะเขาจะให้มาแบบสวยงามคุณผู้ชมมันจะมีแบบ เป็น Kevlar ด้านในโคมไฟด้วยนะคุณผู้ชมต้องต้องต้องมองด้านนี้นิดนึงนะครับนี่นะ เนี่ย detail รายละเอียดของเขาค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับดีไซน์รูปลักษณ์เอ่ยอะไรเอ่ยสุดยอดมากๆนะคุณผู้ชม คันนี้จะเป็นล้อแม็กขอบสิบห้านะครับและที่สำคัญนะครับคุณผู้ชม ยางเนี่ย ปี สองพันยี่สิบ เลยนะคุณผู้ชมเอาไปใช้ได้สองปีเลยนะครับคันนี้ ยางปี สองพันยี่สิบ ใช้ได้ยาวๆเลยคุณผู้ชม ไฟเลี้ยวพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะที่กระจกมองข้างนี่ครับ สภาพสีไม่มีร่องรอยของการถลอกเลยนะไม่เคยแตกไม่มีแตกไม่มีอะไรเลยตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม ล็อกรถนั่นเองนะครับ กุญแจตรงนี้จะให้มาเป็นกุญแจ Smart Entry แล้วนะครับ ไล่ไล่เรียงมาด้านข้างนิดนึงนะครับ อ่ะ ลืมขออนุญาตเดี๋ยวเข้ามาดู เม็ดอาร์คกันคุณผู้ชมมาครับตามเข้ามา อึ๊บโอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมดูดิ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามนะครับคมกริบเลยนะคุณผู้ชม นี่นะครับ แผงประตู ซอกในเดิมๆคุณผู้ชมแผงประตูเดิมๆนะครับ น็อตไม่เคยขยับแม้แต่ตัวเดียวนะคุณผู้ชมนี่นะครับฝั่งนี้ด้านหลังฝั่งนี้ก็จะสติกเกอร์เดิมๆจากโรงงานอยู่นะครับ marking ทุกอย่างจากโรงงานยังอยู่ครบนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูบัตรประชาชนของคันนี้กันก็คือแผ่นเพจนั่นเอง นี่นะครับคุณผู้ชมแผ่นเพจ นี่ครับจะบอกเลขตัวถังนะครับ เอ็ม เอ็ม แปด ดี เจ นะครับ ด้านบนจะเป็น Engine นะครับเป็นรหัสเครื่องยนต์ ดี จี เก้า เอ นี่เองนะครับด้านล่างก็จะแจ้งเลยว่าผลิตจากอ่า Mazda Motor Corporation นะครับนี่นะ น็อตไม่เคยขยับนะคุณผู้ชม สภาพสีสวยงามมากๆคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูประตูหลังด้านขวากันบ้าง เนี่ยคุณผู้ชมหู แกะเม็ดอาร์คดูผมแกะให้ดูทุกจุดเลยคุณผู้ชมนี่นะครับ รถสวยต้องอย่างนี้หนึ่งในร้อยคุณผู้ชมแถมราคาจับต้องได้รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผ่อนแค่เท่าไหร่อ่ะคุณผู้ชม เจ็ดพัน กว่าบาทเองโหออกห้างเนี่ย หกแสนสองหมื่น บาทนะคันนี้นะครับออกห้าง หกแสนสองหมื่น บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนี่ครับแผงประตูนิดนึงครับ น้องตากล้อง นี่นะแผงประตูเนี่ย ทุก detail และรายละเอียดของเขาแทบจะเป็นลาย Kevlar ทั้งหมดเลยนะคุณผู้ชมดูดิ สวยงามนะครับไม่มีร่องรอยเลยนะตรงนี้จะเป็น hard touch นะครับส่วนตรงนี้จะเป็น soft touch นะนิ่มๆนะครับ ไม่มีรอยขูดข่วนไม่มีรอยแตกนะคุณผู้ชมด้านหลังนะครับไฟก็จะเป็นอ่าเป็นไฟหลอดไส้แบบเดิมนะครับ มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะครับที่ปัดน้ำฝนด้านหลังไล่ฝ้าตัดหมอกอ่าไล่ฝ้าด้านหลังกระจกด้านหลังนะครับเดี๋ยวเรามาดูห้องโดยห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันมา โอ้โหใหม่กริปอ่ะคุณผู้ชม ใหม่กริปผมบอกเลยว่าใหม่กริปใครได้ไปคันนี้นะผมบอกได้เลยว่าหวานเจี๊ยบนะครับนี่นะ น็อตฝาอ่าน็อตประตูที่ห้านะครับไม่เคยขยับนะครับเม็ดอาร์คทุกตัวอยู่ครบนะครับรอยเดิมๆรางน้ำเดิมๆนะครับ รถสวยมากๆคุณผู้ชมเนี่ยดูร่องไม่มีร่องรอยของการเคาะพ่นสีนะครับเม็ดอาร์คทุกตัวอยู่ครบนะครับผม สวยจริงๆคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นปุ่มกดเปิดประตูด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลุมอะไหล่กันว่าหลุมอะไหล่เดิมอย่างที่ผมพูดจริงหรือเปล่า โอ้โห เนี่ยคุณผู้ชมดูดิไม่ให้ใหม่แบบ เนี่ยสีเดิมเม็ดอาร์ทุกตัวอยู่รอยยาเดิมจากโรงงานนะครับล้ออะไหล่ไม่เคยวิ่งนะครับ ไม่เคยลงพื้นเลยนะล้ออะไหล่เดิมๆนะครับเนี่ยไม่มีเนี่ยใหม่ยัน ที่ล็อกยางอะไหล่อะครับ รอยยาแนวเดิมๆจากโรงงานนะครับรถคันนี้การันตีนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมกับไมค์กอไม้นะครับหากคุณผู้ชมท่านใดตรวจพบเจอผมยินดีเสียค่าเวลาให้ หนึ่งแสน บาทนะและแถมผมซื้อรถคืนเต็มจำนวนด้วยนะครับคุณผู้ชมท่านใดมีญาติที่มีญาติหรือเพื่อนพี่น้องที่เป็นช่างนะครับส่งคลิปนี้ให้เขาดูเลยว่ารถคันนี้สวยเดิมอย่างที่ผมพูดจริงไหมถ้ารถคันนี้ไม่สวยเดิมผมยินดีให้คุณผู้ชมเนี่ยขับรถเข้าเช็คศูนย์มาสด้าได้ทั่วประเทศนะครับคันนี้นะ นะครับคันนี้เป็นน้ำมันเบนซินนะครับเติมน้ำมันทางเลือกได้ถึง อี แปดสิบห้า นะคุณผู้ชมคันนี้นะครับ เติมน้ำมันทางเลือกได้ค่อนข้างที่จะเยอะไปต่างจังหวัดเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยปั๊มไหนจะไม่มี อี แปดห้า สามารถเติมแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด และแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ได้นะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดู detail รายละเอียดของห้องโดยสารด้านหลังซ้ายกันบ้าง แกะเม็ดอาร์คกันคุณผู้ชมมาตามเข้ามาเลยครับ ผู้ชมดูนะครับเม็ดอาร์คทุกตัวอยู่ครบนะครับแหม อย่างกับรถมือหนึ่ง อย่างที่ผมบอกนะครับเนี่ยแผงประตูทุกอย่างไม่มีร่องรอยนะคุณผู้ชมดูดิเขาใช้รถได้ถนอมมากๆเนื่องจากเป็นรถมือเดียวเนี่ยนะคุณผู้ชมเนี่ยแถบสายลายเส้น ตรงนี้ก็เป็นแบบว่า soft touch นะนิ่มๆคุณผู้ชม hard touch ตรงนี้ก็แบบไม่มีร่องรอยนะคุณผู้ชม นะครับรถคันนี้ผมบอกแล้วว่าใครได้ไปนะหวานเจี๊ยบ คุ้มคุ้มเงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณผู้ชมเสียมาแน่นอนนะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับรถคันนี้ออกห้าง หกแสนสองหมื่น บาทนะคุณผู้ชมตอนนี้เหลือ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทประหยัดไป สองแสนห้าหมื่น คุณผู้ชม รถปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยสภาพสีโดยรวมทุกอย่างสุดยอดผมบอกเลยนะครับรถคันนี้มีกุญแจให้สองดอกนะคุณผู้ชมทุกอย่างอยู่ครบนะครับผมเข้ามาดู เม็ดอาร์คกันครับเนี่ย ทำไมผมถึงกล้าแกะให้คุณผู้ชมดูเพราะว่ารถมันเดิมโรงงานจริงๆนะครับ เนี่ยซอกในเดิมอะไรเดิมเดี๋ยวค่อยให้ตากล้องค่อยๆแพนไปนะครับรถเดิม ไม่มีร่องรอยของการเคาะพ่นสีทำสีแต่อย่างใดนะคันนี้นะสวยงามมากนะครับคันนี้ ซอกในเดิมๆทุกอย่างเดิมหมด นะครับ คุณผู้ชมอยู่ต่างจังหวัดนะไม่ต้องกลัวนะครับว่ารถคันนี้จะถูกย้อมแมวมาผมถ่ายให้ดูทุกจุดขนาดนี้แล้วนะครับ อยู่ต่างจังหวัดจองเพียง ห้าพัน บาทวันรุ่งขึ้นมีไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงที่เลยนะครับคุณผู้ชมนะครับรถคันนี้นะผมบอกได้เลยว่าอยู่ต่างจังหวัดออกรถได้ออกรถได้ทุกอาชีพนะครับ เงินเดือนเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็ออกรถคันนี้ได้แล้วนะซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำนะครับผมย้ำนะซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำนะครับรถคันนี้นะครับออกรถคนเดียวพนักงานบริษัทค้าขายออกได้หมดขอแค่อย่าติดแบ็คลิสต์ใครติดแบ็คลิสต์มาก็เหนื่อยหน่อยนะครับช่วงนี้เหนื่อยจริงๆเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องของเจ้า Mazda 2 1.3 High Connect คันนี้กันเดี๋ยวไปไปดูกันครับ เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องของเจ้าคันนี้กันนะครับว่าใหม่อย่างที่ผมคีโมไว้หรือเปล่า ผมพูดเนี่ย ไม่จริงนะครับ เอารถมาคืนผมเลยถ้ารถคันนี้โดนมานะคุณผู้ชมเนี่ยดู detail ของรายละเอียดของห้องเครื่องคันนี้กันใหม่ทุกจุดคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวไล่จากฝากระโปรงฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคุณผู้ชมมกยังอยู่นะครับ นี่นะครับสีเดิมๆบางๆเลยนะคุณผู้ชมเนี่ย นะครับน็อตฝากระโปรงเดิมซอกเดิม แก้มเดิมนะครับเนี่ยคุณผู้ชมสวยงามมากๆนะครับ เครื่องเดี๋ยวให้ตากล้องค่อยๆแพนไปที่เครื่องนะเครื่องไม่มีเยิ้มนะคุณผู้ชม นะครับและอีกอย่างหนึ่งรถคันนี้นะครับทางทางผมเนี่ยเซลเต๋าเนี่ย รับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีเต็มนะคุณผู้ชม ซ่อมศูนย์ Mazda ทั่วประเทศนะครับรถคันนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทคุณผู้ชมขับขับอยู่เครื่องพังเกียร์พังสมมุตินะแต่ผมการันตีได้เลยรถคันนี้สวยจริงไม่มีพังแน่นอนนะครับรับประกันศูนย์ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทกรณีที่สมมุติลูกค้าขับขับไปเครื่องพังเกียร์พังเปลี่ยนเครื่อง หนึ่งแสน เปลี่ยนเกียร์ หนึ่งแสน คุณผู้ชมไม่ต้องออกตังค์แม้แต่บาทเดียวนะครับไม่ต้องออกตังค์แม้แต่บาทเดียวนะและที่สำคัญนะครับเรามีรถบริการช่วยเหลือหนึ่งปีเต็มนะคุณผู้ชมขับขับรถไปน้ำมันหมดแบตหมดนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องลงจากรถนะครับอยู่ในรถเปิดกระจกแง้มไว้นิดนึงโทรหา call center เราจะมีรถบริการช่วยเหลือจะเป็นรถแบบนี้เดี๋ยวให้ตากล้องแพนไปพามนะ เราจะมีรถบริการช่วยเหลืออย่างนี้นะครับหนึ่งปีเต็มๆนะคุณผู้ชมโทรหา call center เราจะมีพนักงานตอบตอบคุณลูกค้ายี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ รถอย่างนี้รถช่วยเหลือของเราจะเข้าไปถึงลูกค้าภายในไม่เกินครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับอันนี้บอกเผื่อไว้ก่อนนะ ก็คือ ไปจำแบตให้ไปลากรถให้ไป สไลด์รถให้ลูกค้าไปยันศูนย์บริการใกล้เคียงนั่นเองนะครับผม รถคันนี้นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม ลิตรนะครับกำลังแรงม้าอยู่ที่ เก้าสิบสาม แรงม้านะคุณผู้ชมคันนี้ประหยัดมากๆนะครับวันก่อนผมขับไปให้ลูกค้าดูที่จันทบุรีนะครับโป่งน้ำร้อนผมเติมน้ำมันไปกลับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคุณผู้ชมไปกลับเกือบเจ็ดร้อยโลนะ หนึ่งพัน อ่าถ้าผมจำไม่ผิด หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทประมาณเจ็ดร้อยโลคุณผู้ชมลองเอามาบวกลบคูณหารกันดูว่ามันได้เท่าไหร่แล้วคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยว่ามันตกโลเท่าไหร่อันนี้ผมไม่ชัวร์ว่าเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมขับเติมน้ำมันไปกลับอยู่ หนึ่งพันสองร้อย บาทโป่งน้ำร้อนนะคุณผู้ชมเอ่อเลยเขาคิชกูฏไปอีกถ้าเกิดว่าใครเคยไปเขาคิชกูฏน่าจะรู้นะว่ามันไกลแค่ไหนนะครับสำหรับห้องเครื่อง detail รายละเอียดก็ตามนี้คุณผู้ชมนะครับรถสวยเดิมการันตีโรงงานเดี๋ยวเราไปดู detail รายละเอียดของห้องโดยสารคันนี้กัน รถสวยไปครับไปดู detail รายละเอียดห้องโดยสารคันนี้กัน เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่ห้องโดยสารของเจ้า Mazda หนึ่งจุดสาม High Connect กันนะครับผม เข้ามาอย่างแรกเลยนะคุณผู้ชม feel นั่งได้ feel ค่อนข้างที่จะสปอร์ตนะคุณผู้ชมเบาะเขากระชับมากนะครับเบาะกระชับมากทัศนวิสัยโอเคดีเยี่ยมเลยคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมขอสตาร์ทรถก่อนเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์ไปพร้อมๆกันนะครับว่ารถคันนี้เงียบจริงไหม สตาร์ททีเดียวติดนะคุณผู้ชมขออนุญาตเปิดแอร์นิดนึงร้อน เหมือนฝนจะตกนะครับแต่ว่าตอนนี้อบอ้าวขอเปิดแอร์นิดนึง อ่า feeling การนั่งอย่างที่ผมแจ้งนะคุณผู้ชมมันค่อนข้างที่จะกระชับนะครับกระทัดรัด ไม่ได้ว่าใหญ่เท่ากับ Mazda สาม หรืออะไรก็ก็เหอะนะครับแต่ว่าผมว่า feeling ในการนั่งโอเคเลยนะครับ อย่างแรกที่เข้ามาเลยนะครับพวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัยแบบใหม่แล้วนะคุณผู้ชมจะมีแอร์แบ็กพวงมาลัยนะครับ นะฮะมี พวงมาลัย multifunction นะครับมีปุ่มรับสายวางสายนะคุณผู้ชม ใหม่กริปคุณผู้ชมดูดิไม่มีร่องรอยเลยหนังเป็นหนังนะครับตรงนี้เป็นหนังสีดำนะ ให้ดูความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นโลโก้ Mazda ตรงนี้เป็นโครเมียมนะครับผม ด้านล่างก็จะเป็นสี silver นั่นเอง สวยนะคุณผู้ชมไม่มีร่องรอยเลยค่อนข้างที่จะใหม่ใหม่มากๆนะครับ แผงประตูด้านนี้ก็จะมีเป็นเป็น จอยสติ๊กที่เอาไว้พับกระจกนั่นเองเดี๋ยวดูกระจกด้านนู้นนะคุณผู้ชม นี่นะครับ เราแค่หมุนลงมาที่ตำแหน่งด้านล่างมันก็จะพับเองแต่เมื่อไหร่ที่เราจะเปิดเราก็แค่เปิดหมุนขึ้นไปมันก็จะเปิดออกเองนะครับ จอยสติ๊กตรงนี้ก็สามารถปรับกระจกมองมองข้างอ่ากระจกมองข้างได้นะครับปรับเป็นระบบไฟฟ้าเรียบร้อยนะคุณผู้ชมแผงประตูไม่มีร่องรอยของการถลอกขีดข่วนเลยนะใหม่ใหม่เลยนะครับใหม่มากๆ เห็นไหม โอเคเนาะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น push start เรียบร้อยนะครับกุญแจจะเป็นกุญแจ immobilizer นะคันนี้ ด้านเนี่ยคุณผู้ชมผมทำไมผมถึงชอบ Mazda เขาดีไซน์ค่อนข้างสวยถ้าเกิดว่า คุณผู้ชมลองคิดเอาว่าถ้าเกิดว่าเป็นค่ายอื่นๆ Toyota Honda ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ผมบอกได้เลยว่าราคาแบบนี้ไม่ได้นะคุณผู้ชมเนี่ย Mazda เนี่ย เป็นแบรนด์รองก็จริงทำไมผมถึงชอบรีวิวแบรนด์รองเพราะว่าแบรนด์รองเนี่ยออปชั่นมันเยอะ ลองเป็น Honda Toyota ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาแสนแสนกว่าบาทไม่มีนะคุณผู้ชมนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดู detail รายละเอียดกันต่อช่องแอร์จะให้มาทั้งหมดสี่ช่องด้วยกันนะคุณผู้ชม ช่องวางแก้วอันนี้เขาจะให้มาประตูหนึ่งฝั่งนู้นอีกหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงกลาง ตรงกลางอีกสองช่องนะคุณผู้ชม เฉพาะด้านหน้าอย่างเดียวทั้งหมดสี่ช่องนะคุณผู้ชมคันนี้นะครับ ไมล์เลขไมล์ที่สำคัญ ห้าหมื่นหกพัน กิโลคุณผู้ชมรถปี สองพันสิบเจ็ด รถสี่ปี ปีหนึ่งวิ่งไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลคุณผู้ชมถือว่าใช้น้อยมากๆนะครับใช้น้อยมากๆคันนี้ นะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่นะ เนี่ย ห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบห้า กิโลและรับประกันไมล์แท้นะครับ เอาไปเช็คศูนย์เอ่อมาสด้าได้ทั่วประเทศเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็น Pop Up Display ก็คือจะอ่า มันจะเป็นบอก บอกความเร็วนั่นเองเราไม่ต้องละสายตาลงมาด้านล่างเพื่อที่จะมองว่าเราขับเท่าไหร่แล้วนะครับมันจะอยู่ในระดับสายตาพอดีนะคุณผู้ชมตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นจอขนาดเจ็ดนิ้วนะคุณผู้ชมรองรับเอ่อ ดี วี ดี ยู เอส บี เอ่ออ่า ดี วี ดี ยู เอส บี นะครับ Bluetooth เอ ยู เอ็กซ์ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสัมผัสได้นะคุณผู้ชมนี่นะครับ สัมผัสได้นะแต่ผมขอไม่เปิดเสียงแล้วกันนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมจะรำคาญกันนะครับตรงกลางก็จะเป็น hard touch นะคุณผู้ชมแข็งๆนะครับลำโพงมีมาให้ด้วยกันด้านหน้าสี่นะครับด้านหน้าสี่ด้านหลังอีกสองทั้งหมดหกจุดด้วยกันนะคุณผู้ชม ถือว่าเสียงไพเราะเพราะพริ้ง น้ำลายกระเด็นเลย นะครับช่องแอร์ก็จะเป็นสี่ช่องตรงนี้ลงมาตรงนี้นิดนึงคุณผู้ชมมันจะเป็นแบบ soft touch นะนิ่มๆนิ่มๆเลยนะครับ ช่องแอร์ตรงนี้ก็จะมีแบบเป็นลาย Kevlar ด้วยนะคุณผู้ชม นี่นะครับตรงนี้ก็ลงมาก็จะเป็นไฟขอทางนั่นเองนะครับ เถิบลงมาด้านล่างก็จะเป็นควบคุมเกี่ยวกับ แอร์ทั้งหมดนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิ พัดลมนะครับ แล้วก็ควบคุมโหมดนะครับ ว่าจะให้เป่าลงเท้าหรือว่าเป่าขึ้นข้างบนนะครับ เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยผมถึงชอบรายละเอียดเนี่ยตรงเนี้ยเขาเขาใส่ใจในรายละเอียดของของคนใช้มากๆนะ ตรงนี้จะเป็น soft touch นะรถส่วนใหญ่แบรนด์อื่นๆนะคุณผู้ชมเนี่ยเวลาเราขับแล้วขาเราไปตรงเนี้ยมันจะแข็งนะ แต่ตรงเนี้ยมันนิ่มมากๆคุณผู้ชมเนี่ยมันนิ่มทำให้เราแบบเวลาเราไปโดนหัวโค้งหัวเข่าเราคุณผู้หญิงส่วนใหญ่จะซีเรียสเพราะว่าแบบชนแรงๆปุ๊บเดี๋ยวขาก็จะเป็นรอยจ้ำๆไม่สวยไปอีกขาไม่สวย แต่ตรงเนี้ยเขาให้มาเป็น soft touch นะนิ่มๆนะครับไล่ลงมาด้านตรงนี้ก็จะเป็นอ่า ซี ดี ช่องใส่ ซี ดี นั่นเองนะครับเถิบลงมาด้านล่างอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเอากุญแจหลบก่อน ด้านล่างก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี มาให้สองพอร์ตด้วยกันนะคุณผู้ชม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่เสียบ Memory Card นะครับผม ร่องไม่มีร่องรอยนะคุณผู้ชมดีใหม่แบบใหม่กริบนะครับ ถัดมาด้านนี้ก็จะเป็นอ่าน่าจะ เอ ยู เอ็กซ์ ตรงนี้จะเป็น เอ ยู เอ็กซ์ นะคุณผู้ชม ด้านขวาของเขาก็จะเป็นอ่า power outlet ให้ ซึ่งผมแจ้งได้เลยว่าไปหลายคนเนี่ยมีโทรศัพท์ ชาร์จโทรศัพท์ ชาร์จแบตกล้อง GoPro ชาร์จนู่นนี่นั่นมันพอนะคุณผู้ชม เพราะว่าพอร์ต ยู เอส บี เนี่ย มันมีให้อ่ะสองพอร์ตแล้วนะคุณผู้ชมแถมยังมี power outlet ให้อีกหนึ่งพอร์ตนะครับ คุณผู้ชมท่านใดที่ติดกล้องหน้ารถยนต์หรือกล้องหลังกล้องถอยกล้องอะไรอย่างนี้นะครับ จริงๆส่วนใหญ่แล้วเขาจะแบบโหพอเสียบ กล้องถอยไปปุ๊บน่ะ พอร์ตมันเต็มทันทีมันชาร์จอะไรไม่ได้ แต่เนี่ยเขาให้มาด้วยกันอ่ะ เฉพาะพอร์ต ยู เอส บี สองพอร์ตแล้วนะ แถม power outlet อีกหนึ่งพอร์ตนะครับ คุ้ม เกินคุ้มนะครับ ตรงกลางกันนี้ก็จะเป็นสี silver นะครับ หัวเกียร์เป็นหัวเกียร์แบบอ่าเป็น hard touch นะ ตรงนี้จะเป็นหนังนะครับ ให้เส้นสายลวดลายมาค่อนข้างที่จะดูสปอร์ตนะคุณผู้ชมนะครับ ที่สำคัญเลยที่แบรนด์รองเนี่ยที่แบรนด์หลักเขาไม่มีเลยคือตรงเนี้ย มันจะเป็นปุ่มปรับโหมดนะคุณผู้ชมถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดอยากขับแบบชวิชวัตปิดปาดปืดปาดหน่อยก็ดันขึ้นเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ รอบเครื่องยนต์จะสูงขึ้นนะคุณผู้ชมอัตราเร่งจะยิ่งดีขึ้นนะแต่เมื่อไหร่ที่คุณผู้ชมอยากขับปกติคุณผู้ชมก็แค่กดลงปุ๊บมันก็จะเป็นโหมด eco ปกตินะครับ ตัวนี้ก็จะมี i-stop มาให้นะคุณผู้ชม i-stop ก็คือคุณผู้ชมจอดจอดติดไฟแดงเนี่ยรถจะดับเครื่องเองนะคุณผู้ชมเมื่อไหร่ที่คุณผู้ชมปล่อยเบรกเข้าเกียร์ D เนี่ยรถก็จะเครื่องก็จะสตาร์ทติดเองนะคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมแบบว่า ไม่อยากใช้ก็กดปิดด้านข้างได้เลยมี traction control control อะไรค่อนข้างที่จะครบนะครับคันนี้ ตอบโจทย์ใช้ในเมืองต่างจังหวัดเดินทางผมขับไปจันทบุรีไม่รู้สึกเหนื่อยเลยคุณผู้ชมเพราะว่ารถมันเบานะแล้วขับแบบอัตราการเร่งอัตราการตอบสนองนี่โคตรดีเลยนะครับตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็น จอยสติ๊กนะคุณผู้ชมเอาไว้ control เกี่ยวกับ audio ภายในรถนั่นเองนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องเอื้อมมือมากดตรงนี้นะคุณคุณผู้ชมสามารถ เล่นที่จอยสติ๊กได้เลยเนี่ยครับผม control ที่จอยสติ๊กได้นะครับตรงเนี้ย เนี่ยครับใช้ได้ปกติเลยนะคุณผู้ชมใช้ได้ใช้งานได้ทุกอย่างนะครับ ปุ่มเปิดเสียงลดเสียงเนี่ยครับขออนุญาตเปิด อ่ะนี่นะครับก็จะใช้จากตรงนี้ได้เลยคุณผู้ชม คันนี้นะครับที่สำคัญนะคุณผู้ชมเขาให้มาเป็นเบาะผ้านะผมชอบเบาะผ้าทำไมรู้ไหมคุณผู้ชม เบาะผ้าเวลาเราจอดตากแดดมันไม่อมความร้อนและที่สำคัญคุณผู้ชมท่านใดที่เอ่อกลัวว่ารถคันนี้เอาหลายปีแล้วจะแบบมีฝุ่นกักเก็บไหมตรงนี้เราฆ่าเชื้อโรคให้เรียบร้อยนะฆ่าเชื้อโรคในเบาะนะครับพรมหลังคงหลังคาทุกอย่างเราฆ่าเชื้อโรคให้หมดแล้วนะเดี๋ยวเรามาดู สมุดคู่มือของรถคันนี้กันว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะว่ามีครบหรือเปล่านะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับสำเนารถนะ นี่นะครับลำดับที่หนึ่งนะคุณผู้ชม เห็นไหมเอ่ย ลำดับที่หนึ่งนะครับรถคันนี้รถมือเดียวออกห้างป้ายแดงด้วยนะคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวเรามาดูสมุดอ่า service กัน book service นั่นเองโอ้โหเนี่ยครบทุกอย่างนะครับเนี่ย ขออนุญาตรื้อสักครู่นะครับ นี่นะครับ เลขไมล์ครั้งต่อไปที่เข้าเช็คศูนย์นะอันนี้รถลูกค้าอยู่แถวนี้นะคุณผู้ชมมาสด้าวงเวียนพระรามห้านะครับเนี่ย เช็คศูนย์เลขไมล์ครั้งต่อไปนะครับ หกหมื่น โลนะคุณผู้ชมเข้าศูนย์ไปตอน ห้าหมื่น ห้าหมื่นสองร้อย โลนะครับตอนนี้ ห้าหมื่นหกพัน โลอีกตั้งเกือบ สี่พัน โลคุณผู้ชมค่อยเข้าครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมขับยาวๆนะครับ service ครั้งล่าสุด ห้าพันสามร้อยยี่สิบสาม บาทนะคุณผู้ชมนี่นะครับน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องแหวนรองอะไรเนี่ยเขาก็จะ list รายการมาว่าทำอะไรไปบ้างนะเปลี่ยนกรองแอร์เปลี่ยนกรองอากาศอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมได้ไปคุ้มๆเลยคันนี้นะครับผมทุกอย่างก็ยังอยู่ครบนะคุณผู้ชมได้รถคันนี้ไปคุ้มๆแน่นอนนะครับประหยัดไป สองแสนห้าหมื่น คุณผู้ชมออกห้าง หกแสน อ่า หกแสนสองหมื่น บาทตอนนี้ราคาเหลือ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทประหยัดไป สองแสนห้าหมื่น เนี่ยคุณผู้ชมดูนะครับ พลาสตรงพลาสติกอะไรเขาไม่ได้แกะเลยคุณผู้ชมเนี่ย ทุกทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ ไฟเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ ม่านบังดงม่านบังแดดอะไรฟิล์มเฟิร์มไม่มีลอกนะใช้ฟิล์มของ สาม เอ็ม ด้วยนะคุณผู้ชม เย็นๆกันเลยคันนี้นะครับ ก็สำหรับผู้โดยสารด้านหน้า ผมให้คะแนนอยู่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะทำไมผมผมถึงกล้าให้เปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า ผมรีวิวตามจริงคุณผู้ชมรถคันไหนสวยผมบอกสวยรถคันไหนไม่สวยผมบอกไม่สวยนะครับช่ององค์ช่องแอร์เนี่ยยังยังแน่นอยู่นะยังไม่หลวมโครงเคงนะคุณผู้ชมใช้งานได้ ปกติทุกอย่างเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารตอนที่สองกันว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ นะครับคุณผู้ชมตอนนี้เราเข้ามาอยู่ห้องโดยสารตอนที่สองของเจ้า Mazda สอง หนึ่งจุดสาม High Connect กันนะครับ feeling ในการนั่งสบายนะคุณผู้ชมเบาะเขาเนี่ยเขาให้มาค่อนข้างที่จะกระชับนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มันรองก้นของเราได้หมดนะครับทำให้เรานั่งเดินทางไกลเนี่ยมันไม่เมื่อยนะครับ แผงประตูเนี่ยคุณผู้ชมดูไม่มีร่องรอยนะคุณผู้ชมเบาะตั้งแต่ตัวหน้ายันด้านหลังเนี่ยคุณผู้ชมขนาดข้างหน้าไม่มีรอยแล้วข้างหลังจะมีรอยได้ไงเนี่ยใหม่มากๆนะครับทุกอย่างลายเส้นเบาะเบอร์เขาโอเคมากนะคุณผู้ชมดูดิไม่มีขาด เนี่ยตะเข็บอ่าเป็นตะเข็บด้ายสีขาวเลยนะคุณผู้ชมตัดกับสีเบาะ ค่อนข้างที่จะดูให้ความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับลายลายเส้นเบาะเบอร์เอยอะไรเอยเขาให้มาค่อนข้างดีนะ ด้านหลังนะครับจะมีไม่มีที่วางแก้วให้นะคุณผู้ชมต้องขออภัยด้วยนะเมื่อกี้ผมนึกว่าด้านหลังมีที่วางแก้วอีกสองอีกสองช่องแต่ไม่มีนะแต่จะมีช่องเก็บสัมภาระ เนี่ยครับตรงนี้ดูดิเขาให้ไปเป็นลาย Kevlar ทุกอย่างเนี่ยจะเป็นลาย Kevlar หมดผมถึงชอบ detail และรายละเอียดของ Mazda ตัวนี้ไงคุณผู้ชมนะครับตรงนี้ก็เก็บสัมภาระได้นิดหน่อยนะครับไม่เยอะไม่เยอะตรงนี้ไม่เยอะแต่ที่ผมไม่ชอบอย่างเดียวเลยใน Mazda คันนี้นะครับด้านหลังเนี่ยตรงนี้มันไม่มีที่วางแขนคุณผู้ชมเนี่ย มันเป็นเบาะ สำหรับนั่งได้อีกหนึ่งท่านนะครับจะเป็นห้า ห้าท่านนั่งสบายๆนะคุณผู้ชมเนี่ย ผมเนี่ยน้ำหนักแปดสิบเจ็ดสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะคุณผู้ชม legroom เหลืออีกเยอะ headroom ไม่ต้องพูดถึงคุณผู้ชมห้องโดยสารเขาให้มาค่อนข้างที่จะกว้างมากๆนะคุณผู้ชมกว้างมากๆตรงนี้ก็จะมีช่องเก็บเอกสารช่องเดียวนะฝั่งนี้จะไม่มีนะครับคุณผู้ชม ก็ feeling ในการนั่งโอเคนะทัศนวิสัยกระจกบานใหญ่นะครับไม่อึดอัดนะคุณผู้ชมเนี่ยตรงนี้ก็ปรับขึ้นปรับลงได้แล้วแต่คุณผู้ชมท่านไหนสูงมากน้อยแค่ไหนก็ปรับหมอนรองคอตรงนี้ได้ปกตินะครับ โอเคเลยนะครับมีที่จับมาให้สองด้านนะครับพรมหลังคาใหม่กริปไม่มีหย่อนไม่มีย้อยไม่มีคล้อยตกลงมานะคุณผู้ชมนะครับสำหรับห้องโดยสารคันนี้ก็ สุดยอดนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลองไป test drive กันดีกว่าว่ารถคันนี้ อัตราเร่งเอ่ยวงเลี้ยวเอ่ยอะไรเอ่ยมันจะดีตอบสนองแค่ไหน ไปครับ นะครับเดี๋ยวเราจะลองมา test drive ดูอัตราเร่งนะครับดูวงเลี้ยวดูสมรรถนะการขับเคลื่อนของเจ้ารถ Mazda คันนี้กัน Mazda เนี่ยเป็นแบรนด์รองนะคุณผู้ชมแต่เป็นแบรนด์รองที่ ผมว่าในตระกูลรถยี่ห้ออื่นๆเนี่ยผมว่า Mazda เนี่ยช่วงล่างดีที่สุดแล้วคุณผู้ชมค่อนข้างที่จะเกาะถนนนะอ่ะนี่ผมลืมเลยเนี่ยมีกล้องหลังด้วยนะคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้หญิงท่านใดที่ ถอยหลังไม่เก่งมีกล้องมาให้แล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลอง test drive กันดูนะครับ ช่วงล่างเนี่ยผมบอกได้เลยว่า Mazda เนี่ยไม่เป็นเป็นสองรองใครในตระกูลอื่นๆเลยนะคุณผู้ชม นะครับเดี๋ยวเราลองออกไปลอง test drive ดูถนนจริงกันเลยว่ารถคันนี้ โอเคเอาขออนุญาตคาดเข็มขัดสักครู่ครับ นี่นะคุณผู้ชมที่ผมบอกว่า Pop up Display เนี่ยมันดียังไงนี่นะครับเรามองมาตรงนี้นะมันจะบอกเลขไมล์นะครับว่ารถคันนี้วิ่งอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเนี่ยเราไม่ต้องละสายตาลงมาเพื่อที่มองเอ่อที่หน้าจอตรงนี้นะครับเรามองที่ Pop up Display ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาลอง ดูลงเนินตรงนี้ว่ามีเสียงดังอะไรไหมนะครับ นี่ ผมขับมาเนี่ยเงียบปิด เงียบกริบนะผมถึงบอกว่ารถคันนี้ใครได้ไปคุ้มนะเดี๋ยวผมขออนุญาตลองโหมดสปอร์ตนิดนึงนะคุณผู้ชมว่าอัตราเร่งเขาดียังไงนะครับเราลองกันเลย เอานะครับ โอ้โหคุณผู้ชม เนี่ย เงียบมากๆแถมอัตราเร่งตอบสนองได้โอเคเลยเร่งทรงเร่งแซงไม่ต้องกลัวว่าจะแซงไม่พ้นนะคุณผู้ชม นี่นะครับผมถึงบอกไงว่า ในรุ่นราวคราวเดียวกันในเวทเวทเดียวกันเนี่ย นะครับ Mazda ค่อนข้างที่จะได้เปรียบรุ่นอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างหรืออะไรก็แล้วแต่นะคุณผู้ชมผมว่าโอเคเลยนะครับ ขอมาปรับเป็นโหมดธรรมดาแล้วเดี๋ยวเราลองดูนี่เราผมเลี้ยวสุดนะดูวงเลี้ยวสุดนะครับเลี้ยวไม่มีเสียงดังนะครับคุณผู้ชม ช่วงล่างยังดีช่วงล่างยังดีเยี่ยมอยู่เลยก็ว่าได้นะคุณผู้ชมเนี่ยไม่มีเสียงเนี่ยเราลองเร่งออกไปดูนะครับ เนี่ยรถตรงนะครับศูนย์ตรงแด่วนะคุณผู้ชมไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวานะคุณผู้ชม คุ้มผมบอกได้เลยว่าคุ้มนะครับคุณผู้ชมหนึ่งเอ่อคุณผู้ชมท่านใดรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนขึ้นไปเนี่ย ออกคนเดียวไม่ต้องมีคนค้ำนะคุณผู้ชมออกได้ทุกอาชีพนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดจองมา สามพัน ห้าพัน เนี่ยเดี๋ยวผมให้ไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงหน้าบ้านเลยนะคุณผู้ชมนะครับรถคันนี้ใหม่มากๆนะคุณผู้ชม สำหรับการ test drive ทุกองค์ประกอบโดยรวมผมให้คะแนนที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชมเครื่องทุกอย่างยังใช้งานได้ดีนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ ผมทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ด้านล่างนะคุณผู้ชมสนใจทักมาแอดไลน์มานะครับคันนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนอยู่ เจ็ดพัน กว่าบาทเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทออกรถได้คนเดียวนะครับไม่ต้องมีคนค้ำนะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปสรุปกันว่ารถคันนี้ ราคาเท่าไหร่แล้วน่าใช้ยังไงมีของแถมอะไรบ้างอย่ากดข้ามนะกดข้ามผมไม่ให้นะมาร้องเอาทีหลังผมไม่ให้นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปจนจบจะรู้นะครับว่าเราแถมอะไรให้บ้างนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันท้ายคลิปหน้ารถกันโอเคครับ เอาละครับคุณผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรถ Mazda 2 1.3 High Connect คันนี้นะครับด้วยตัวผมเองแล้วเนี่ยผมให้คะแนนทั้งหมดโดยรวมนะผมให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือรถมือสองอ่ะมันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนรถมือหนึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับแต่คุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับจองมาเพียง ห้าพัน บาทหรือ สามพัน บาทเท่านั้นนะวันรุ่งขึ้นมีไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงหน้าบ้านเลยนะคุณผู้ชม รถคันนี้ออกห้างนะครับ หกแสนสองหมื่น บาทนะคุณผู้ชมตอนนี้ราคานะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะผ่านไปสี่ปีราคาเหลือ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นประหยัดไป สองแสนห้าหมื่น เลยนะคุณผู้ชมคันนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับเงินเดือน หนึ่งหมื่น อ่าขออภัยครับเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำนะคุณผู้ชมเป็นพนักงานบริษัทค้าขายเอ่ยอะไรออกได้ทุกอาชีพนะครับเกษตรกรขอมีเล่มเขียวนะคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้เกษตรกรตรวจสอบยากนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าเกษตรกรท่านใดมีเล่มเขียวนะครับ ซื้อคนเดียวก็ได้ไม่ต้องค้ำนะครับ รถคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ตัว High Connect นะครับผม ลูกค้าสนใจลูกค้าท่านใดสนใจนะ เดี๋ยวผมทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเซลล์เต๋าขออนุญาตลาไปก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันต่อไปเนี่ยจะมี rare item คันไหนมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับสำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะ ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านล่างนะครับ โทรเข้ามานะ โทรเข้ามานะครับ ทางนี้เรามีขับฟรี เก้าสิบ วันนะ เป็นโปรโมชั่นของทางบิ๊กคาร์เรานะครับ ขับฟรี เก้าสิบ วัน ขัดสีเคลือบแก้วให้ สอง ครั้ง กล้องติดหน้ารถยนต์นะคุณผู้ชม ฟรีค่า service ตลอดอายุการใช้งานนะครับผม ขับฟรี เก้าสิบ วันคุณผู้ชม ผ่อนอีกทีปีหน้านะครับ ผ่อนอีกทีปีหน้าจริงคุณผู้ชมนะครับ คุณผู้ชมท่านใดสนใจโทรมาครับสำหรับวันนี้ผมเซลเต๋าขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.